วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทุกคนนะครับทำแบบทดสอบของเด็กป.1 เท่านั้น
ไม่รู้ก็อย่ายก
ให้คนดูรู้ว่าเอกนุชก็ฉลาด
จะดูซิว่ารักจริงหรือเปล่า จะดูซิว่ารักจริงหรือเปล่า
กด subscribe กด subscribe กด subscribe
กด subscribe กด subscribe กด subscribe
อยาก5 ล้าน sub แล้ว นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีครับคุณครู
ดีมากนักเรียน วันนี้นะครับนักเรียนทุกคนคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนอื่นจับคู่ก่อนครับ
ฮะ
จับคู่แล้วจับคู่
จับคู่ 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 จับคู่
ไม่ใช่จับคู่จับคู่
จับคู่แล้วไงต่อครับอาจารย์
วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทุกคนนะครับทำแบบทดสอบของเด็กป.1 เท่านั้นครูเชื่อว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วนะครับคู่ไหนพร้อมแล้วก้าวขึ้นมาข้างหน้าครับ เชิญเลยครับผมคู่แรก
ยังไม่ได้ก้าว
เชิญเลยครับเชิญเลยครับจะมีคนหนึ่งที่เป็นคนตอบคำถามคุณคิดว่าใครฉลาดกว่ากันครับ โอเคคนโง่เชิญทางนู้นครับ อีกคู่หนึ่งที่จะต้องแข่งกับคู่นี้นะครับคู่ไหนพร้อมแล้วก้าวขึ้นมาข้างหน้าครับ อ้าวอยู่หน้าออกมาครับ
อ้าว
ออกมาเลยใครฉลาดกว่ากันครับ
ผมฉลาดกว่าอ้าว
เอานั่งเลยครับ ไปนะครับนักเรียนหนุ่ม
อย่างวะ
อาจารย์ครับนี่คือนั่ง
นั่งรอเลยครับ กติกาในการสอบมีดังนี้นะครับตัวแทนของนักเรียนที่ฉลาดและมีสมองนะครับจะนั่งอยู่ตรงนี้ คู่ของท่านนั่งอยู่ตรงนู้นคู่ไหนตอบผิดหรืออีกคู่ตอบถูกเพื่อนของท่านจะต้องเลื่อนขึ้นมาหนึ่ง step
พูดอะไรวะ
ไม่รู้เรื่อง
อะไรนะ กูงงทุกคน
คู่ไหนตอบผิดต้องเลื่อนมา
อ๋อ
แค่นี้แหละก่อนอื่นจับฉลากข้อสอบก่อนครับ ไม่คนเดียวดิ
อ้าว อะไรของเราเนี่ย
ข้อสอบที่คู่นี้จะได้นะครับข้อสอบคณิตศาสตร์ครับผม
อุ้ย
หูยไม่มั่นใจเหรอครับ
อุ้ยทับทิมฉลาด
พร้อมไหมครับพร้อม
พร้อมครับ
เอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยมัดขาเนี่ยอาจารย์
อยู่เฉยๆเราอะเพื่อนคุณกำลังใช้สมาธิอยู่
มาเพื่อ
อ๋อคือถ้าเราตอบผิดไอ้นั่นก็ซวย
ใช่เราตอบผิด
เฮ้ยงั้นเราก็ไม่ต้องตอบถูก
คุณต้องให้กำลังใจเพื่อนคุณหน่อยนะครับ
โชว์ดิว่าอีปิกไทม์ฉลาดแค่ไหน
เฮ้ย
เริ่มข้อสอบคณิตศาสตร์ข้อที่1ครับผมฟังโจทย์ดีๆนะฮะน้ำมันเบนซินลิตรละ25บาทพ่อเติมไป5ลิตรต้องจ่ายเงินเท่าใด ไม่ให้ทวนเลยนะตอบครับ
125
125เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม เราดีใจทำไมเราโดน ดึงเลย
หนึ่งสอง
โอเคดูแล้ว
เสื้อสีส้มมันสวยดีเหมือนกันนะ
โจทย์คณิตศาสตร์ข้อที่2ขายไก่ตัวละ70บาทจำนวน2ตัวขายเป็ดตัวละ80บาทจำนวน3ตัวได้เงินรวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ครับกอไก่380บาทขอไข่345บาทคอควาย339บาทครับ
380 บาทค่ะ
เป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับเชิญไปดูเลยครับ
มันไม่มีเศษเลยมึงยังคิดไม่ออกอีก
คิดไม่ทันอ่ะพี่หนุ่ม เรากินไม่ทัน
ข้อที่ 3 ฟังให้ดีครับ ตวงน้ำใส่ขวด 10 ลิตร ได้เต็มพอดี เทน้ำจากขวดน้ำใส่แก้วได้ 5 ใบ หมดพอดี แก้วจุน้ำเท่าใด เอ้ย ไม่ฟังโจทย์เลย สุดยอด
ไอ้เดียน
คำตอบคืออะไรครับ
2 ลิตรครับ
2 ลิตรเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ มาดูเลยครับมาดูเลย
เขารอฟังช้อยเมื่อกี้
เอกไม่เลอะ
โอ้โห
เขาลากไปครับครู
เฮ้ยคุณไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวมาช่วยหน่อย
ดึงไม่ไปอ่ะ
พอ โจทย์คณิตศาสตร์ข้อที่ 4 ปี๊บมีความจุมากกว่าถัง และถังมีความจุมากกว่าขวด ภาชนะใดมีความจุน้อยที่สุดครับ
ขวดสิคะ
ขวดเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ว้าว ว้าว ว้าว
มีอะไรจะพูดกับคู่หูคุณไหมฮะ
ยกไม่ทันจริงๆเมื่อกี้
พี่ให้โอกาสดีอีกครั้งหนึ่ง
ขออีกสองขออีกสอง
คำถามข้อต่อไปนะครับผม ลูกโป่ง 27 ลูก แบ่งให้เด็กๆ คนละเท่าๆกัน 5 คนได้คนละกี่ลูกและเหลือกี่ลูก ตอบเลยฮะ
ลูกโป่ง27 ลูก
5 4 3 2 1เรียบจิ้มตอบ
เฮ้ย 5 ลูกเหลือ2ค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
ไหนบอกว่าเองฉลาดใช่เหรอ
ประมวลผลไม่ทันพี่ตอนนี้
เอาหวยตรงครับ เอาหวยตรง
ว้ายว้าย
มีอะไรจะบอกกับคู่หูคุณไหมครับ
ความรักก็เหมือนข้อสอบ ไม่ควรเลือกข้อที่ชอบ แต่ควรเลือกข้อที่ใช่กูจะได้ไม่โดน
ข้อต่อไปเลยครับ
เอาพี่
ข้อต่อไป536คูณ1เท่ากับเท่าไหร่ครับ
536ค่ะ
ถูกต้องครับผม
เอา
อะไรวะเนี่ย พี่หนุ่ม
ไอ้เด็กเดี๋ยวผมยกมือแล้ว
ทำไมคู่นู้นเขาแบบไม่ขยับเลยกูมาถึงนี่เลยเนี่ยฮะ
ผมเสียใจครับพี่ดุ
ต้องไปช่วยคนหนึ่งเนี่ยนะ
หนึ่ง
น้ำอะไรอาจารย์
น้ำปลาร้าครับผม
เอาข้าวเหนียวมาจิ้มแล้ว
เชิญนักเรียนทีมต่อไปเลยครับสองทีมสุดท้ายเชิญครับ
เอ้ ย
คำถามภาษาไทยข้อที่1กอไก่จอจานดอเด็กตอเต่าบอใบไม้ปอปลาและออ่างจัดเป็นอักษรหมู่ใด อักษรต่ำครับผม อักษรต่ำเป็นคำตอบที่
ถูกใช่ไหมครับ
ผิดครับผม คำตอบที่ถูกต้องนะครับเป็นอักษรกลาง
คุณชอบอยู่ในที่ต่ำๆ
โอ้ยคุณน็อตโอ้ย
โคตรเหม็นเลยอ่ะ
ข้อต่อไปฟังดีๆนะฮะนักเรียนท็อปสระในภาษาไทยมีทั้งหมดกี่เสียงครับ อ้าวไม่ฟัง choice ด้วย
เฮ้ย
ยกแล้ว 5 4 3 2 1หมดเวลาคุณตังเชิญครับ
เฉลยก่อน
เฉลยนะครับสระในภาษาไทยมีทั้งหมด32เสียงครับนักเรียนท็อป
คุณดูหน้าคู่หูคุณไว้
ไม่รู้ก็อย่ายก จงภูมิใจว่าอยู่พวกผมอะ
พี่ผิดได้แค่2ครั้งเท่านั้น
ข้อต่อไปครับผมพยัญชนะในข้อใดต่อไปนี้ผสมกับสระอีแล้วมีความหมายทุกคำอันนี้ต้องรอ choice นะ
ขออี
ไม่ใช่ ข้อแรกครับขอไข่ขอขวดลอลิง
ผมตอบข้อแรกครับผม
คุณมั่นใจเหรอครับคุณมั่นใจแค่ไหนขอไข่เติมสระอีอ่านว่า
ขี
มีความหมายไหม
ไม่มี
ลอลิงเติมสระอี
ลี
มีความหมายไหม
ก็หญิงลีไงก็หญิงลีไง
ผิดครับผม
ไม่รู้จักหญิงลีเหรอ
เขาบอกว่าให้เอาอันที่ผสมสระอีแล้วมีความหมายทุกคำ
คำตอบนะครับคือขอพึ่งดอเด็กและต่อเต่าครับผม
ในสนามรบไม่มีคำว่าพี่น้อง ไม่ต้องออกแรงอะไรเลยไม่ต้องอ้าตาปากท็อปจัดให้หมดเลย
ขอย้ำอีกครั้งนะครับนี่เป็นข้อสอบเด็กป.1 นะฮะทุกคน คำถามข้อต่อไปสระเอียและสระอัวจัดเป็นสระประเภทใดฟังช้อยก่อนไหมฮะ
ไม่ฟังครับ
เฮ้ย ตอบแล้วคุณตอบเลย
เป็นสระผสมครับผม
เฮ้ยเฮ้ย ถูกต้องครับ
เฮ้ย เราขอโทษนะ
มีแดงปะเนี่ย
โอ้ยไม่ได้อ่ะ
พยัญชนะในข้อใดมิใช่อักษรสูงทั้งหมดข้อแรกขอขวดขอฐานขอพึ่งอันที่2ฝอฝาถอถุงขอไข่อันที่3ดชดาตปตากปอปาครับ
ผมตอบครับ
เฮ้ย
อันที่3ครับผม
คืออะไรครับทวน
อ้าว ไม่รู้อ่ะรู้แต่อันที่3อ่ะ
เอา
ดอชดาตอบ
อ่ะอีกตัวนึง
รอจุฬาครับ
ถูกต้องครับผม
ผมให้คนอื่นดึงแทนได้ไหมผมดึงไม่ไหว
ต้องช่วยตัวเองครับโตแล้ว
ทำทุกอย่าง
สระอะสระอิสระอึสระอุไม่มีลักษณะตรงกับข้อใดกอไก่เป็นสระเดี่ยวขอไข่เป็นสระเสียงสั้นคอควายเป็นสระเขียนไว้บนพยัญชนะเท่านั้น
คอควายครับ
คอควายเป็นคำตอบที่ คอควายเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม
ไม่ต้อง
รอเจาะรอเจาะ
นะ1
2 2คำถามข้อนี้ค่อนข้างยากนะครับฟังดีๆไก่จิกเด็กตายบนปากอะไรครับ
ผมตอบครับ
เฮ้ย
ปากช่องครับผมปากช่องครับผม
โอ้ มึงเรียนภาษาไทยภาษาในปากช่องฮะมึงจบอะไรมาเนี่ยอันนี้ทั่วบ้านทั่วเมืองเขารู้กันหมด
ปากอะไรครับ
ปากเก็บปากเก็บ
อันนี้ผมก็เพิ่งรู้ปากเกร็ดนะ
เออปากเกร็ดโง่อย่างวะ
ไม่ใช่คำตอบคือปากโอ่งครับผม
เอ้า
อยากไปเที่ยวกันทั้งนั้นเลยแต่ละคนปากช่องปากเกร็ด
ผมรู้สึกผิดผมขอมือรองไว้ได้ไหมครับ
ตาย
เอาหัวรองนี่เฮ้ยทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นี่ดูนี่นี่อย่างนี้นี่
โอ๊ย โอ๊ย ก็ทำอย่างนี้ไงไม่ถูกเหรอก็ลองแล้วก็ต้องเจาะ
ครับต่อไปเดี๋ยวไปดูคู่ชิงชนะเลิศกันครับผม นี่คือโฉมหน้าของนักเรียนที่เข้ารอบสุดท้ายนะฮะ2ทีมเชิญครับใครจะเป็นคนตอบคำถาม
ไม่ด้วยทัพทีมให้คนดูรู้ว่าเอกรุ้ก็ฉลาดไปนั่งในรอบนี้ไปเลย
แต่พานุไม่ฉลาดนะ
ไม่
นักเรียนทับทิมเดินไปนั่งเลยครับ
แต่พานุไม่ฉลาดจริงๆนะครู
ครูก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะฉลาด
ถ้ามันไม่ฉลาดนะเดี๋ยวครูมาโดนด้วยกัน
เฮ้ยครูกลัว
ผมครับ
เฮ้ยโอ้โหยังไม่พูดเลยเชิญครับคุณ
เห็นอยู่แล้วรอบที่แล้วเห็นอยู่แล้วว่าฉลาด
หมวดสุดท้ายที่เอามาสอบกันนะครับน่าจะเหมาะกับนักเรียนเอกนะครับนั่นคือหมวดวิทยาศาสตร์ครับผม
ผมรู้เลยโลกเกิดได้เพราะว่าดาวชนกันมันเลยเกิดมาเป็นโลก
ซึ่งเรียกทฤษฎีนี้ว่า
ฟิวชั่น
บิ๊กแบง
เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยดีกว่าครับนักเรียนดินชนิดใดมีเนื้อเนียนละเอียดอุ้มน้ำได้ดีมาก
ดินเหนียว
ดินเหนียวเป็นคำตอบที่
ให้คนดูรู้ว่าเอกรุ้ก็ฉลาด
ถูกต้องครับผม
คนดูช่วยดูอาตาหน่อยครับผมเก่งแค่ไหนผมแพ้
ได้
ข้อที่2ข้อใดไม่ถูกต้องฟังโจทย์ก่อนไหมครับ
ฟังดิ
กอไก่รากทำหน้าที่ดูดน้ำและธาตุอาหารขอไข่ลำต้นทำหน้าที่สร้างอาหารและคอควายดอกทำหน้าที่สืบพันธุ์
ขอไข่ครับ
ทวนคำตอบครับ
ลำต้นมีหน้าที่สร้างอาหารซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
และที่ถูกต้องคือ
มีหน้าที่ลำเลียงอาหารจากรากไปสู่ใบครับ
เฮ้ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม เชิญนักเรียนหลัง
ถ้าลากไม่ไปก็ไม่สน โอ้โห ไปไป เฮ้ยแรงเยอะ เฮ้ยแรงเยอะ
ข้อต่อไปเมื่อเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออกด้านขวามือของเราคือทิศใด เฮ้ย
ตะวันตกครับ เฮ้ยเดี๋ยว
ตอบแล้ว
หันหน้าไปทางทิศตะวันออก
ตัวภาษาอังกฤษเมื่อเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออกคือทางไหนทางขวาด้านขวามือของเรา
ทิศใต้ครับ
ใช่คำตอบที่ถูกคือทิศใต้นะครับแต่คุณตอบผิด
พี่ไม่ค่อยชอบแกงกำแพงหรอก
ข้อต่อไปแหล่งพลังงานซึ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลกเนี่ย
รู้
คือสิ่งใด
ตอบแล้ว
ยังอ่านคำถามไม่จบเลยนะครับ
ไม่เป็นไรเขาตอบเลย
รู้ พระอาทิตย์
ถูกต้องครับผมพระอาทิตย์ เฮ้ยเดี๋ยวพวกเราอยู่นู่น
คนนี่ โอ๊ย
ไม่อยากแกล้งกำแพงเลย
พืชสมุนไพรในข้อใดรักษาโรคพยาธิ
โอ้โห
กอไก่มะตูมขอไข่มะเกลือคอควายมะแว้งครับใครรู้ยกมือเลยครับใครรู้ยกมือเลย
มาแหวง
คำตอบคือ
มาแหวง
มะแว้งเป็นคำตอบที่ผิดครับผม
อาดู
คือม้าอะไรอ่ะมะเกลือ
ครับ ถูกต้องครับโธ่
เอ้ยเขาหู
พืชใดขึ้นอยู่ในน้ำมะยมกล้วยไม้ผักตบชวาครับ
ผักตบชวาครับ
ถูกต้องครับผม
อาดูไม่รู้เหรอ
เฮ้ยไปเลยดีกว่ามา
คิดยากเหรอ
ไม่รู้ไง
ข้อสุดท้ายทั้งคู่เลยข้อตัดสินนะฮะให้กำลังใจกันหน่อยเดี๋ยว
พี่ตัง
เรามาช่วงท้ายเราแซงทางโค้งอยู่แล้ว
จะดูซิว่ารักจริงหรือเปล่าจะดูซิว่ารักจริงหรือเปล่า
ข้อตัดสินข้อสุดท้ายสำหรับการแข่งขันนี้นะครับผมเกี่ยวกับพืชอีกแล้วครับ
มึงเป็นอะไรกับพืชจาน
กูชอบพูดกับกู
พืชใดมีลำต้นเลื้อยรู้จักลำต้นเลื้อยไหมครับนักเรียนเอก
เป็นงู พร้อมแล้วเร็วดิเป็นงูเลย
ข้าวอ้อยและบัวครับนักเรียนเอก
บวบบวบ
จะดูซิว่ารักจริงหรือเปล่าจะดูซิว่ารักจริงหรือเปล่า
บวบ
มีลำต้นเป็นยังไงครับ
เลื้อยเหมือนงู
ถูกต้องครับผม
อ้อยคือเป็นแท่งใช่ไหมอันแรกเลยนะนี่
อ้อยข้าวและบวบ
ได้
ข้าวมันอยู่ในนาอยู่ในดินบวบมันเป็นแท่ง
ไม่ใช่ อ้อย
กูตอบถูกแล้วช่างแม่งมีอะไรจะบอกง่วงมาก่อนไหม
ช่วยหนูด้วย
ไอ้ง่วง
โอ้มันกระเด็น
เหม็นไป3 วันกำแพง ในสุดเราก็เรียนจบป.1 แล้วสักทีทุกคน
อุ้ยต้องขอบคุณอาจารย์
มาก่อนอาจารย์หน่อยเร็ว
โอ้ ยอย่ารักอาจารย์เลยลูก
โอ้ยอาจารย์
อยากให้เราทำรายการแนวนี้ก็คอมเมนต์บอกอยากให้เราทายอะไรไม่ว่าจะป.1ว่าบอกก็คอมเมนต์บอกเราจะมาทำมันเล่นกันนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่หนุ่มคำแพงน้องท็อปน้องตาน้องดีน้องหนุ่มนะฮะเอ้ยไม่ใช่
ใช่
น้องหนุ่มไหน
น้องตังนะแล้วก็อีกคนนึงฮะน้องน็อตนะฮะไปอ้วกแล้วครับเพราะคนปลาร้าหน่อยครับเจอคลิปหน้าผม
อย่าเรียกผิดดิ